มีอะไรเหรอแคท มีอะไรงั้นเหรอจะอะไรสิอีกล่ะแกรู้ไหมว่าฉันเห็นในจีอยู่กับรุ่นน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะ เอออืมทำไมเหรอ ฮะ ทำไมน่ะเหรอ นั่นแฟนแกนะ แกจะไม่หึงเลยหรือไง เขาขอเลิกกับฉันแล้วน่ะ ฮะ อะไรนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้เลยนะ คือว่า มีอะไรเหรอจีถึงเรียกฉันออกมาระหว่างเปลี่ยนคาบแบบนี้ เออ คือว่า จ๊ะ เออ โอ๊ย จะมัวเงียบทำไมล่ะคะรุ่นพี่ บอกเขาไปสิคะว่ารุ่นพี่น่ะรักฉัน เอ๊ะ เนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ฮึจะอะไรน่ะเหรอ ก็รุ่นพี่จีน่ะเรียกเธอมาเพื่อบอกเลิกยังไงล่ะ เนี่ย นี่เรากันเล่นใช่ไหมจี ฉันขอโทษ เมย์ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ผู้ชายเขามาบอกด้วยตัวเองแบบเนี้ย ยังจะไม่รู้อีกเหรอ นี่โง่จริงหรือแกล้งโง่เนี่ย ไม่จริง ทำไมล่ะจี ทำไมนายต้องทำอย่างนี้ล่ะ ฉันขอโทษ อย่ามัวแต่ไปพูดกับคนที่ฟังไม่เข้าใจเลยค่ะรุ่นพี่ เราไปกันเถอะ เดี๋ยว จีอย่าเพิ่งไป จี อย่าเพิ่ง หยุดก่อน เออ ไม่น่าเชื่อเลยแฮะว่าหมอนั่นจะเป็นผู้ชายแบบนั้น แล้วแกไม่เสียใจเลยเหรอไง เอ๊ะ นี่เธอนอกใจพี่เหรอ อะไรกันคะ ก็เขาเป็นเพื่อนฉันนี่คะ เพื่อนอะไร ทำไมสนิทถึงขั้นหอมแก้ม เออ โอ๊ย นี่รุ่นพี่ใจอะไรกับฉันนักหนา ถ้ารับที่ฉันติดเพื่อนไม่ได้ เราก็เลิกกันเถอะ อะไรนะ ฉันยอมรับว่าเสียใจกับการกระทำของเขา แต่ว่า หืม ฉันก็เพียงแต่เสียคนที่เขาไม่ได้รักฉันไปเท่านั้น แต่เขาต่างหากที่ควรจะเสียใจมากกว่าฉัน เพราะว่าเขาเสียคนที่รักเขามากที่สุดไปแล้ว และที่สำคัญฉันก็ยังมีทั้งคุณพ่อ คุณแม่ แคท และเพื่อนอีกหลายคน ที่จะอยู่ข้างๆฉันในวันที่ฉันท้อแท้ไงล่ะ หืม อืม ฉันจะอยู่ข้างๆและให้กำลังใจเธอเสมอนะ อืม ขอบคุณนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งความรักที่ไม่สมหวังก็ใช่ว่าคนถูกบอกเลิกจะต้องเสียใจเสมอไป เพราะมันทำให้เราได้รู้ว่าเราแค่ออกมาจากชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่อีกฝ่ายต่างหากที่จะเสียใจในภายหลัง ไม่รู้ว่าเขาได้เสียคนที่รักเขามากไปซะแล้ว ไม่มีใครที่เมื่ออกหักแล้วไม่สามารถมีรักครั้งใหม่ได้ ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอเพียงแต่เปิดใจรับสิ่งเหล่านั้นก็พอ